สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อ มื้อนี้มาพบกับเก๋สาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้กะในช่วงกักโต เก๋สาวลาวก็บ่ได้ออกไปไส แล้วกะตื่นมามื้อนี้คือว่า โอ้ คือสิแปลกๆ แนมไปคือมืดคือลืออยู่ว่าซั่น แนมไปทางใดก็ อ้าว คือมืดสลือแท้ ก็เลยสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า อากาศเท่าใดมื้อนี้นะ ตื่นเช้ามาจั่งใดว่าอากาศหั้นนะ 8 องศา แบบหมอกเต็ม แนมบ่เห็นหน้าเห็นหลัง หนทางก็บ่มีรถมีราง ก็เลยว่าจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งคลิปแล้วกะฝากกดติดตาม กดไลค์ให้สาวเก๋เด้อ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งซื่อๆ ก็ได้ดอกไป บ่ต้องกดไลค์กดแชร์ดอก <laughs> บ่ต้องกดแชร์ก็ได้ดอก เอาแบบกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้สาวเก๋เด้อ ถ้าเบิ่งคลิปจบแล้วก็ได้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเก๋ทำคลิปต่อไปเนาะ สาวเก๋ก็อยู่ฝรั่งเศสเด้อ สาวเก๋เป็นคนลาว คนเวียงจันทน์ เป็นคนเวียงจันทน์ มาอยู่ฝรั่งเศส แล้วก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าอากาศฝรั่งเศสมันเป็นจั่งใด ณ ปัจจุบันนี้ มื้อนี้อากาศเย็นเย็น หมอกเต็มไปเบิด แนมไปทางใดทางใดก็มีแต่หมอก ก็เลยว่าสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ายามมื้อเช้า อากาศเป็นจั่งใด แล้วสาวเก๋สิให้เบิ่งตอนบ่ายอีกว่าเป็นแนวใด เพราะตอนบ่ายสาวเก๋สิย่างลงไปข้างล่าง สิไปถ่ายให้เบิ่งบริเวณข้างๆ บ้านข้างหยังก็บ่ไกลปานใด เพราะสาวเก๋สิลงไปย่างไปสูดอากาศจั่งซี้นะ ไปย่างเล่นเลย ย่างเล่นแถวใกล้ๆ นี่ล่ะ ก็สิให้เบิ่งว่าอากาศตอนเช้ากับอากาศตอนบ่ายมันเป็นจั่งใดกัน ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลย พามาเบิ่งอากาศเด้อพี่น้องเด้อ อากาศฝรั่งเศส มื้อนี้หมอกลงหลายหลายแท้พี่น้อง หมอกลงหลาย หมอกหลายหลายมื้อนี้ หมอกหลายหลายแท้พี่น้อง อันนี้มันถ่ายลอดออกหน้าต่างเด้อนี่ ถ่ายลอดออกทางหน้าต่าง หมอกคักมื้อนี้แท้พี่น้องเอ้ย แบบสลัวสลัวเลยมื้อนี้ กล้องก็สิสั่นแด่เด้อมื้อนี้นะ พอเอาใส่ไมค์แล้วเอาเดออกไปข้างนอก นี่แม่นตอนเช้า 8 โมงครึ่งไทพี่น้อง 8 โมงครึ่ง หมอกหลายคักมื้อนี้ หมอกหลายหลาย มื้อนี้อากาศ ภายในอาทิตย์นี้อากาศหนาวไทพี่น้อง อากาศหนาวหนาว หมอกหมอก อยากให้เพื่อนๆ เห็นอากาศฝรั่งเศสเนาะ ก็เลยมารายงาน บ่เห็นทีบเห็นแดนไสเลย หมอกคัก หมอกคักมื้อนี้ ตามถนนหนทางรถก็บ่ค่อยมีไทพี่น้อง หนทางเงียบเงียบ ในช่วงกักโต หนทางเงียบหลาย หนทางข้างบ้านสาวเก๋ เงียบ นี่มันสนาม สนามไว้ให้หมาไปขี้ สนามหมา และมาฝั่งนี้มันสนามคน นี่มันสนามคน บ่อนนั่งเล่นไทพี่น้อง ถ่ายจากตึกชั้น 9 เด้อไทพี่น้องเด้อ โอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งอากาศ สลุมสลัวอย่างไง อากาศเย็นไทพี่น้อง อากาศเย็น เดี๋ยวสิไปถ่ายอีกฝั่งให้เบิ่งเด้อไทพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายอีกฝั่งให้เบิ่งว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นจั่งใด อากาศอีกฝั่งเด้อไทพี่น้อง ใส่ไมค์มันก็เลยสิสั่นเด้อ กรมอุตุมามื้อนี้มาแบบสั่นๆ เด้อมื้อนี้นะ รายงานแบบกล้องสั่นๆ หมอกหลาย หมอกหลายไทพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็นมื้อนี้นะ เย็นคัก เย็นคักไทพี่น้อง นี่ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเด้อ เย็น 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 เป็นไดไทพี่น้องเฮา หนาวคือกัน เย็นคือกันบ่น้อ ทางฝรั่งเศสเป็นจั่งซี้เด้อ 8 โมงสิ 9 โมงแล้วนี่ ยังส่ำนี้ อันนี้แม่นข้างล่าง บ่มีรถบ่มีรางไทพี่น้องเอ้ย ในช่วงกักโต ในช่วงกักโต รถรางก็สิบ่มี พุ้นนะ หมอก หมอกนะ 8 9 โมงเช้าแล้วยังหมอกส่ำนี้อยู่ มื้อนี้คือจะบ่เห็นแดดแล้วมื้อนี้นะ อากาศฝรั่งเศส ตอนเช้ากับตอนกลางวันจะเอามาให้เบิ่ง อันนี้แม่นเริ่มตอนกลางวันเป็นตอนเที่ยงแล้วไทพี่น้อง ตอนเช้ามันหมอกหลายหลาย คิดว่าเพิ่นนี่สิบ่มีแดดเลยเด้ มีแดดจบเจือไทพี่น้องเอ้ย ใบไม้เริ่มหล่นเบิดแล้วเด้อ เหลือแต่กลาง เหลือแต่กลาง เป็นช่วงใบไม้หล่นไทพี่น้องเอ้ย หล่นเกือบเบิดแล้วเด้ ใบไม้นะ แดดออกอยู่ คิดว่าสิบ่มีแดด ตอนเช้ามันหมอกคักหมอกแน่ไทพี่น้อง หมอกคักหมอกแน่ ช่วงใบไม้หล่นไทพี่น้องเอ้ย ตามพื้นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ใบไม้หล่นเหลือแต่กลางไทพี่น้อง
Soit un Miele ou soit un Dyson, là, ils en vendent les Dyson.
อากาศดีของอีกมุมหนึ่ง มื้อนี้สาวเก๋ก็ลงมาข้างล่างไทพี่น้อง มาย่าง มาย่าง ให้เบิ่งอากาศรอบๆ เด้อไทพี่น้อง ให้เบิ่งอากาศรอบๆ
ให้เจ้าหน้าฮักเนาะเออจี้เนาะ
นี่แหละอากาศตอนกลางวันไทยพี่น้อง อากาศตอนกลางวัน ตอนเช้าหันหมอกหลายหลายตอนเช้าไทยพี่น้องเอ้ย ตอนกลางวันคิดว่าเพิ่นสิบ่มีแดด มีแดดเด้อไทยพี่น้อง มีแดด มีแดด อันนี้เป็นถึง ให้เบิ่งธรรมชาติ ให้เบิ่งต้นไม้ไทยพี่น้อง ให้เบิ่งต้นไม้ต้นตอก คิดว่าเพิ่นสิบ่มีแดด มื้อนี้หมอกหลายคัก มาเบิ่งธรรมชาตินำกัน งามบ่ไทยพี่น้องเอ้ย งามบ่ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันเริ่มเหลือง เหลืองแล้ว แล้วก็หล่นบัดทีนี้นะ
นี่หมากแดงๆ เลยงามนี่
โอ้ งามเนาะ อันนี้เอิ้น
กินได้บ่หมากนี้
กินบ่ได้เด้อไทยพี่น้อง หมากอันนี้กินบ่ได้เด้อ มันเกิดตามฮั้วตามแฮว เห็นมันงามก็เลยถ่ายให้เบิ่ง อย่าไปกินเด้อสาวไพเด้อ ตายเบื่อเด้อสาวไพเด้อ เป็นห่วงและเป็นใยเด้อ เป็นห่วงเป็นใย <laughs> ทักทายพี่น้องแน่
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ออกมาสูด ออกมาสูดอากาศมื้อนี้ ออกมาสูดอากาศ ออกมาสูดอากาศเด้อ เอา เออ แจ้งดีเนาะ แจ้งดี แจ้งดี คิดว่าเพิ่นสิบ่มีแดดพุ้นได้มื้อนี้นะ คิดว่าเพิ่นสิบ่มีแดดไทยพี่น้องเอ้ย งามบ่น้อ งามบ่น้อ อันนี้เป็นปาร์ค ปาร์ค เขาจะเฮ็ดโซไว้นี่ ก็สิย่างกึกกึกกักกักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย งามบ่ งามบ่ มันเป็นปาร์ค เขาเฮ็ดปาร์คซื่อๆนะ เฮ็ดปาร์คเฮ็ดโนนไว้จังซี่นะไทยพี่น้อง เฮ็ดปาร์คเฮ็ดโนนไว้ ไว้ให้หมาแล่นไทยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปาร์คไว้ให้หมาแล่น
เฟซบุ๊ก ใช้เฟซบุ๊กไม่ได้เนื่องจากบัญชีของคุณหรือ
หน้าหนาวแล้วเพิ่นก็เลย อันนั้นเด้อไทยพี่น้องเด้อ
เอาคือไปทางนี้เออไผ
แห้งเด้อ แห้งเหี่ยวเลยเด้อ บ่มีใบเลยเด้อนี่เด้อ บ่มีแล้วใบก็ได้ หน้าหนาวละ ใบเพิ่นก็เบิดละ แต่ทางลุ่มมันเป็นต้นน้อย มันก็ยังพอเห็นมีใบเขียวงามอยู่ ตัวอยู่ข้างล่างมันแม่นสำหรับพวกหน้าหนาวเด้อไทพี่น้อง มันก็เลยใบมันหยังยังบ่หล่น มันเป็นต้นพวกคริสต์มาสหั้นนะ มันก็เลยว่าบ่หล่น งามบ่ งามบ่ หญ้าพวกนี้บ่เป็นหยังนะ หญ้าพวกนี้ แต่ว่าต้นไม้พวกนี้มันบ่ทนหนาว ใบมันก็เลยไปก่อน อันนี้เป็นต้นพวกพืชพันธุ์พวกคริสต์มาส สิถ่ายไวหน่อยหนึ่งเด้อ อยู่หนทาง ซังคนแนมไทพี่น้องเอ้ย